เดี๋ยวได้มุม โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกันอ่ะตัวนี้ยิงลูกยิงปลานะครับ โดนไหม อ่ะ <laughs>
ก็ให้ภาพมันบรรยายแล้วกันนะครับโดนไม่โดน
ม้วนเชือกดูดิ โดน
ให้ภาพมันบรรยายนะครับ
เชือกหายไปไหน ฮะ เชือกหายไปไหน
เชือกหายไปไหน
ขาด
ใส่ลูกอะไรมาครับ
ขาด
แล้วลูกไปไหน
ขาดไปไหน ทะลุหลังแน่ๆ
อ้าวหาย
<laughs> เอาเชือกขาด เชือกหายครับท่าน
โอ้
มันว่าสายหลุดไปเฉพาะลูก
เรียบร้อยครับ
แล้วลูกมันหายไปไหน ไปแล้วข้างหลังแล้ว ฮะ โอ้นี่
อ๋อตกอยู่ข้างๆหัวขาด
โอ้ หัวขาด
คือ จะแรงไปไหนนะครับ
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมท้ายไหมโอเคแล้วเมื่อกี้ ครับเอาไหมเอาลงไหม นะ เอาไหม
สายยังขาดหัวก็ขาด
แค่ลูกว่า
อันนี้เป็นช็อตอันอันเซนเซอร์